สวัสดีครับ สวัสดีชาวไซก้อยทุกคนด้วยนะครับพวกผมโฟนตุงเหมือนเดิมนะครับ ไปดูเลยดีกว่าพรีวิวสามคู่ในคืนนี้จะมีเกมไหนกันบ้าง ไปดูเลยครับ คู่แรกครับเที่ยงคืนตรงนะครับ เกมนอร์เวย์ดิวิชั่นหนึ่งนะครับ เป็นการพบกันระหว่างชาร์ปบอกครับทีมอันดับที่ สิบห้า เจอกับโรเซนบอกทีมอันดับที่ สิบแปด นะครับ คู่นี้นะครับทีมอย่างโรเซนบอกครับห้านัดหลังสุดในการลงเล่นครับ ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ไป สอง ครับ ฟอร์มโดยรวมถือว่ากลางๆนะครับ ตอนนี้อยู่อันดับที่ แปด ของตารางครับ วันนี้ยกพลบุกไปเยือนทีมอย่างชาร์ปบอกทีมอันดับที่ สิบห้า สี่นัดหลังสุดในการลงเล่นครับชนะ หนึ่ง แล้วก็แพ้ไป สาม ส่วนสถิติในการลงเล่นในบ้านครับหกนัดหลังสุดชนะ หนึ่ง แล้วก็แพ้ไป ห้า ครับ ฟอร์มโดยรวมถือว่าเน่ามากครับ ดังนั้นพิจารณาฟอร์มจากทั้งสองทีมนะครับ ถ้าฟอร์มการเล่นณชั่วโมงนี้ก็ต้องบอกว่าโรเซนบอกเกมนี้นะครับก็ดูแล้วดูดีกว่านะครับ บุกไปเยือนเกมนี้เชื่อว่าจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับ และมีโอกาสลุ้นถึงหน้าชนะได้ ดังนั้นเกมนี้เชื่อว่าโรเซนบอกดูดีกว่านะครับ มาถึงคู่ที่สองในเกมค่ำคืนวันนี้นะครับในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีนะครับไอร์แลนด์ดิวิชั่นหนึ่งนะครับก็เป็นการพบกันระหว่างแอตโลนทาวทีมอันดับที่สองตารางครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนทีมอย่างลองฟอร์ดทีมอันดับที่สิบสำหรับแอตโลนทาวครับผลงานช่วงหลังครับห้านัดหลังสุดชนะสามเสมอหนึ่งแพ้ไปหนึ่งครับโดยรวมฟอร์มการเล่นก็ค่อนข้างดีนะครับส่วนสถิติที่สุดยอดมากๆของพวกเขาในช่วงหลังนะครับนั่นก็คือการเล่นในบ้านตัวเองครับเจ็ดนัดหลังสุดชนะไปหกเสมอไปหนึ่งฟอร์มดีเลยทีเดียวนะครับในบ้านตัวเองครับวันนี้เจอทีมอย่างลองฟอร์ดครับซึ่งแปดนัดหลังสุดในการลงเล่นชนะคู่แข่งเกมเดียวเท่านั้นนะครับส่วนสถิติในการออกไปเยือนครับโอ้โหยิ่งแย่เลยครับสิบสามนัดหลังสุดในการออกไปเยือนครับชนะคู่แข่งเกมเดียวครับดังนั้นเกมนี้ครับแอตโลนทาวเล่นในบ้านก็เชื่อว่าเกมนี้ไม่น่ามีปัญหาครับน่าจะสามารถเก็บสามแต้มได้ไม่ยากละครับ ปิดท้ายในค่ำคืนวันนี้นะครับในเวลาตีหนึ่งตรงนะครับอียิปต์พรีเมียร์ลีกครับวันนี้เป็นเกมสุดมันเลยนะครับก็เป็นเกมระหว่างอัลอาลีทีมรองจ่าฝูงเจอพีระมิดทีมจ่าฝูงนะครับคู่นี้นะครับผลงานสุดยอดมาด้วยกันทั้งคู่นะครับอัลอาลีนะครับชนะมาเก้านัดรวดทุกรายการนะครับเล่นในบ้านสิบห้านัดหลังสุดชนะสิบสี่เสมอไปหนึ่งแล้วก็ไม่แพ้เลยนะครับฟอร์มการเล่นโหดจัดๆนะครับข้ามมาที่พีระมิดทีมจ่าฝูงบ้างครับชนะทุกรายการมาสิบสี่นัดติดต่อกันนะครับชนะเกมเยือนมาเก้านัดติดฟอร์มการเล่นก็โหดสุดๆเหมือนกันนะครับดังนั้นเกมนี้นะครับโหดกับโหดมาเจอกันแบบนี้นะครับดูแล้วโอกาสที่จะออกมาหน้าเสมอมีโอกาสสูงมากๆครับดังนั้นเกมนี้ก็เชื่อทีมเยือนอย่างพีระมิดครับบุกไปเยือนไม่น่าจะแพ้เป็นอย่างน้อยนะครับดังนั้นก็คู่นี้เชียร์พีระมิดได้เลยนะครับเอาละครับสามทีมที่อยากจะให้เชียร์กันในคืนนี้นะครับไล่มาครับนอร์เวย์ดิวิชั่นหนึ่งนะครับให้เชียร์โรเซนบอร์กครับไอร์แลนด์ดิวิชั่นหนึ่งนะครับตีหนึ่งสี่สิบห้าเชียร์แอตโลนทาวน์นะครับแล้วก็อียิปต์พรีเมียร์ลีกครับในเวลาตีหนึ่งตรงเชียร์พีระมิดไปได้เลยนะครับเอาละครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับทุกช่องทางของไซก้อยไว้ด้วยนะครับวันนี้ผมโฟนตุงลาไปก่อนสวัสดีครับ